ก็วันนี้ผมพามาดูภายในรถนะครับ Ford Ranger Next Generation Wildtrak 4x4 อันดับแรกเลยมาดูการ Start เปลี่ยนเป็นระบบ นี่ฮะ Push Start หน้าจอเป็นดิจิตอลแสดงผลทุกอย่างในตัวรถ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คาด belt คนขับคาด belt คนนั่งยังไม่คาด belt คนนั่งหลังคาด belt หรือยัง บอกหมดทุกที่นั่ง นะครับ เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทาง Ford ใส่มาใน Next Generation Wildtrak ตัวนี้ ส่วนเบาะนั่งของเจ้า Wildtrak Next Generation 2022 นี่นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้า 2 คนแล้วคู่หน้านะครับ นี่ 6 ทิศทาง ปรับเข้าไป ปรับเข้าไป ไม่เหมือนตัวก่อนนะครับ แล้วไม่พอกระจกไฟฟ้า 4 บานเป็นออโต้ทั้งหมด นี่เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่แค่คนขับแล้วนะครับ คนนั่ง หน้าคนนั่งหลังก็มีมาให้ อย่างครบครันนะครับ ส่วนเจ้า Adaptive Cruise Control ที่ใส่มาใน Ford Ranger Wildtrak Next Generation ตัวนี้ ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งแล้ว นะฮะ เป็น Stop and Go ใช่ไหม ทุกคนคือเคยใช้ Ford เมื่อก่อนนะ เป็นแบบ Adaptive ธรรมดา หยุดแหล่ไม่หยุดแหล่นะครับ แต่ตัวนี้ ปรับปรุงมาใหม่แล้วเป็น จนถึงจุดหยุดนิ่ง อันนี้ถือว่าเขาให้มาดีนะครับ และมี เทคโนโลยีเหมือนในเจ้า Everest นะฮะ คือ Lane Keeping หลับใน ง่วง งองแง งง ขับไม่ไหว นะ พวงมาลัยสั่นเตือนให้เหมือนจอยสติ๊ก ปื๊ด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  ทำให้เรารู้ตัวในขณะขับรถไม่หลับในนะครับ ไม่ชนได้ง่าย ไม่เกิดอุบัติเหตุง่ายๆ นะครับ ระบบไฟหน้าเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟออโต้ เวลาแสงไม่พอ รถก็จะทำการเปิดไฟอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้ นี่ กระจกตัดแสงออโต้ มีเป็นพื้นฐานมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี ช่องต่อ USB กล้อง เวลาจะติดถ่ายรถด้านหน้า นี่ฮะ นี่ฮะ เวลาจะติดกล้องถ่ายรถด้านหน้า ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องเดินสายไฟใหม่ ไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวาย โอ้ย ไปประดับยนต์ไม่ต้องครับ ติดกล้องปั๊บ เสียบแจ็คปุ๊บ ใช้งานได้ อันนี้เป็นข้อดีของเจ้า Ford Ranger Wildtrak Next Generation ตัวนี้ทำมาให้อย่างคุ้มค่า และประหยัดเวลาผู้ใช้งานมากที่สุด โหมดการขับขี่ 4x4 เนี่ย เวลาจะเปลี่ยน ก็แค่กด นะครับ ก็แค่กด ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เวลาการใช้งานแบบนี้ฮะ หน้าจอขนาด 12 นิ้ว นี่ฮะ ผมว่าใหญ่กว่า iPad Pro นะ หรือว่าเท่ากันผมไม่แน่ใจ แต่การสัมผัสทัชสกรีน ผมว่าทำได้ดีนะครับ ระบบช่วยคนขับ ดู มีต่างๆให้เล่นนะครับ ออโต้โฮ เขามีมาให้แล้ว นะครับ เปิดไว้ได้เลยเวลาจะใช้งาน นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับหน้าจอของเจ้า Wildtrak Next Gen ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ระบบแอร์ มีทั้งอนาล็อกและดิจิตอลนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา แยกอิสระ สมมุติ แฟนขี้หนาวหรือว่าอะไร เราก็แบบ ปรับแบบว่า ให้มันอุ่นๆได้ ฝั่งเราเราขี้ร้อนเราก็ปรับให้มันหนาวๆได้นะครับโดยการแยกกันแบบไม่ต้องแย่งกันนะฮะ ลดการทะเลาะกันไปได้ เปิดปิดเสียงตรงนี้ได้ครับแล้วก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียง เนี่ยเปิดปิด ประมาณนี้คอนโซลตรงนี้เป็นอนาล็อกและดิจิตอลผสมผสานกันนะครับ ใช้งานได้ดี ไฟ Ambient Light นะฮะสวยงามหรูหรา เหมือนรถยุโรปน้องๆรถยุโรปนะครับ ช่องใส่ของกว้างขวาง ใส่กระเป๋าตังค์ได้ครับกระเป๋าตังค์ยาวๆ โทรศัพท์นะครับช่องแอบเงินทำได้ฮะตรงนี้ แล้วแต่ลูกค้า จะ manage การใช้งานนะครับ ตะเข็บการเดินด้ายทั้งคันของเจ้า Wildtrak เป็นสีส้มนี่ สวยงามครับ อันนี้เป็นสกรีน ติดไปกับ คอนโซลเลยฮะนี่ สวยงามครับ เจ้าตัว Wildtrak ตกแต่งมาแล้ว ถือว่าสปอร์ต นะครับผมเบาะของตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับ เดินด้ายสีส้มเหมือนกันทั้งคัน นี่ฮะตะเข็บสีส้ม ไฟ Ambient Light ประตูซ้ายและขวา สัมผัสถือว่า ดีนะ นั่งสบายครับสรีระแบบ ขับทางไกลแบบไม่ปวดหลังผมว่าใช้งานต่างจังหวัดหรือในเมืองก็ได้ทั้งหมดครับ ด้วยความนุ่มของเบาะแล้วก็ช่วงล่าง ทำให้การขับขี่คล่องแคล่วนะฮะ ถ้านั่งสบาย ใครก็ขับได้ครับผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนตัวสูง หรือว่า คนตัวเตี้ยก็สามารถขับรถได้เพราะว่าการปรับเบาะ อิสระมาก แยกอิสระ6ทิศทาง ทำให้การ เซตท่านั่งหรือว่าการขับขี่อะไรพวกนี้เนี่ย ดูแบบเอ้ยแขนไม่ถึงว่ะ ดึงได้ เห็นปะ มันง่ายอะ มันง่ายไปหมด นี่ดู ระยะสั้นๆอ่ะคนชอบนั่งชิดๆก็ขับได้ง่ายๆไม่ต้องแบบ สมัยก่อนโอ้โห ต้องปรับเบาะแบบ เนี้ย ต้องปรับเบาะแบบชิดอะถึงจะขับได้แบบสบายแต่นี่ไม่ต้องแล้วฮะ ใน Ford Ranger Wildtrak Next Generation ตัวนี้ ปรับได้แบบอิสระทั้งหมด ทำให้การขับขี่ของคุณง่ายยิ่งขึ้น ครับ สำหรับเจ้า Wildtrak Next Generation ตัวนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 1,299,000 บาทครับ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่าง และ contact ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ